เรียบร้อยแล้วนะครับ กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้พบกับเบสายลุยนะครับวันนี้เบก็จะพาเพื่อนๆ ทุกคนนะครับมาดักหนูเลยนะครับว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเบ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดู นี่ก็เป็นอันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้นะครับเอาละครับตอนนี้เราก็ ใส่กับดักเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ จะกลับบ้านนะครับแล้วก็มาดูพรุ่งนี้ว่าโดนกี่ตัว กับสวัสดีตอนเช้าวันนี้ แล้วก็เช่นเคยครับแล้วก็มาดู เราดักหนูเมื่อวานไว้นะครับตอนเช้าว่าจะโดนกี่ตัวนะครับ จะพาเพื่อนไปดู นี่ครับ อันแรกของเราโหเรียบร้อยครับ ตัวนี้ เรียบร้อยหนึ่งตัวครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง เราไปดูอันต่อไปนะครับ มาดูอันนี้นะครับว่าโดนหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยครับตัวนี้ แตกอีกหนึ่งครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งตัวครับ ดักไว้ตรงนี้ครับ แตกหนึ่งนะครับตัวใหญ่เหมือนกันนะครับตัวเนี้ย มาดูอีกครั้งนะ โอ้โห คันนี้ ลากมานี่เลยนะครับ โอ้โหเหมือนอะไรกินนะเนี่ย หมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หมามาคุยหรือเปล่า โอ้ เรียบร้อยเลย เรามาดู คำนี้กันนะครับ ไม่โดนนะครับนี่ ข้างหน้ายังมีอยู่นะครับมีหลายอันอยู่นะครับ โอเควันนี้เราก็ได้หนูมา สามตัวนะครับเนี่ย สิบสี่อันนี้ได้แค่สามตัวนะครับเนี่ย หนูของเรานะครับ นี่ก็เป็นป่านะครับเนี่ย ป่าทึบเลยนะครับ ในวันดักหนู วันนี้เราได้แค่สามตัวนะครับ โอเคเพื่อน วันนี้เราก็ได้มาแค่สามตัวนะครับหนูหนูที่เราดักนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ว่ารอบหน้าเราจะไปดักหนูที่ไหนนะครับแล้ว เพื่อนๆก็ เอฟ ซี นะครับก็ รอติดตามชมได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับ